สวัสดีค่ะลุงนะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้ลุงมาตอบข้อสงสัยเนาะของนักเรียนบางท่านนะคะอ่ะเผื่อจะเป็น ข้อคิดให้กับหลายๆท่านเนาะอ่ะนะคะเขาถามว่าอาจารย์คะนะคะทำไมนะคะเราไม่เทรดตามสัญญาณซื้อซื้อซื้อขายขายเลยทำไมเราไม่เทรดตามสัญญาณเลยคะทำไมต้องรอให้เข้าเงื่อนไขที่อาจารย์สร้างขึ้นมาทำไมต้องสร้างเงื่อนไข คือมันทำให้เสียโอกาสในการเทรดนะคะอ่ะอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นแบบนี้ลุงจะไม่เทรดแต่น้องๆบางท่านนะคะบางท่านนะคะเขามองว่า มันเสียโอกาสในการทำกำไรจริงๆแล้วเขาควรจะได้กำไรจากตรงนี้วิ่งไปถึงตรงนี้ใช่ไหมคะเขาควรจะได้กำไรในเมื่อมีเงื่อนไขเข้ามาเนี่ยมันทำให้เขาไม่ได้เทรดและมันทำให้เขาไม่ได้กำไรแล้วมันทำให้เขาเสียโอกาสนะคะอ่ะเดี๋ยวลุงจะมาอธิบายให้ฟังนะคะ เราจะไม่เข้าเทรดตามสัญญาณทุกครั้งนะคะคุณลองคิดดูนะว่า indicator ฟรีทำไมบางคนใช้แล้วถึงได้กำไรบางคนใช้แล้วถึงขาดทุนล่ะทั้งๆที่เป็น indicator ตัวเดียวกัน หนึ่งการตั้งค่าสองกระบวนการทางความคิดนะคะเราต้องเอามาสร้างเป็นระบบ คุณดูนะทุกครั้งนะคะที่นะคะ ที่นะทุกครั้งนะคะที่มันอยู่นอกกรอบแบบนี้ตามเงื่อนไขนะคะมันจะวิ่งได้ไกลมันอยู่นอกกรอบแบบนี้นะคะมันอยู่ไกลจากเส้นค่าเฉลี่ยเท่าไหร่ มันยิ่งมีโอกาสที่จะกลับไปหาเส้นค่าเฉลี่ยมากขึ้นเท่านั้นนะคะถ้ามันอยู่ไกลๆนะอืมอันนี้คือพฤติกรรมของทองคำนะคะคือลุงสังเกตมานานแล้วไม่ว่าจะเป็นคู่เงินแล้วก็ทองนะคะเมื่อใดก็ตามที่มันหลุดหรือมันห่างจากกรอบหรือมันออกนอก ไกลจากเส้นค่าเฉลี่ยค่ะยังไงมันต้องกลับมามันต้องกลับมาหาเส้นของมันนะคะ อันนี้คือข้อที่หนึ่งข้อที่สองก็คือคุณดูนะคุณจะวัดระยะให้ดูนะคะคุณดูนะถ้าเมื่อใดก็ตามที่มันวิ่งออกกรอบแบบนี้นะคะนอกกรอบแบบนี้นะคะเราดึงขึ้นไปอย่างนี้นะคะคุณวัดนะมันได้ประมาณ สองพัน สองพันหกร้อย ถ้าหากว่าคุณเปิดออเดอร์ตรงนี้บางคนพอใจที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุดคุณเก็บได้เลยบางคนพอใจที่ หนึ่งพัน จุดคุณเก็บได้เลยบางคนพอใจที่ สองพัน จุดเก็บได้ นะคะตัวลุงเองลุงเก็บ สองพัน จุดเมื่อใดก็ตามที่มันหลุดออกนอกกรอบแบบนี้ใน time frame สิบห้านาทีลุงจะเก็บ สองพัน จุด โอเคเนาะถ้าใครที่ทนฟ้าไม่ได้อะคุณเริ่มฝึกอะโอเคคุณจะเก็บ หนึ่งพัน จุดก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย จุดก็ได้ เจ็ดร้อยห้าสิบ จุดก็ได้แต่อย่าให้มันขาดทุน นะคะ เก็บที่ไหนก็ได้นะคะคือมันคือถ้าเราซื้อจากข้างนอก มันมีแนวโน้มที่ระยะทางจะไกลกว่าเข้าใจไหมอ่ะถ้าสมมุติว่าคุณบายที่ตรงนี้ คุณบายที่ตรงนี้นะคะแล้วทีนี้มันวิ่งเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยมันวิ่งแค่สิบจุด ถูกไหมคะมันวิ่งแค่เท่าไหร่มันวิ่งแค่สิบจุด มันวิ่งแค่ หนึ่งพันจุดสิบ เหรียญขอโทษนะคะมันวิ่งแค่ หนึ่งพันจุดสิบ เหรียญ มันวิ่งแค่ หนึ่งพัน นะคะมันวิ่งแค่ หนึ่งพัน แล้วยังไงต่อถ้าคุณพลาดปุ๊บเนี่ยมันลงมาเลยเห็นไหม เนี่ยดีไม่ดีมาเกี่ยวทุนคุณคุณอาจจะขาดทุนเราไม่ได้มองว่าเฮ้ยเราโลภนะเราต้องการกำไรเยอะๆไม่ใช่ฟังดีๆนะเราไม่ได้โลภเราไม่ได้ต้องการกำไรเยอะๆแต่ มันป้องกันความเสี่ยงระยะทางที่มันวิ่งอ่ะทุกครั้งที่มันวิ่งไกลนั่นหมายถึงว่ามันจะมาชนทุนเรา มีโอกาสน้อยมากนะคะที่มันจะวิ่งมาชนทุนเรานะคะเพราะมันวิ่งไกลแล้วแต่มันวิ่งใกล้ๆระยะทางสั้นๆแบบเนี้ยมันมีโอกาสมากที่มันจะลงมาเกี่ยวทุนของเรา พอจะเข้าใจเนาะ ดังนั้นเนี่ยแบบนี้ถือว่าไม่เข้าเงื่อนไขนะคะ ในอดีตลุงเคยทดลองนะทำแบบเนี้ยก็คือทุกครั้งที่มันมาเหยียบเส้นสีขาวหรือมันอยู่ในเส้นสีขาวเนื้อเทียนสัมผัสกับเส้นสีขาว โอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ คุณเทรดสิบครั้ง ได้ห้าเสียห้าถ้าคุณทำ พี เอ็น แอล ดี ทำ Win Rate ดี ก็คือคุณจะ ทำ อาร์ อาร์ เอ็ม เอ็ม ดี คุณก็จะได้กำไรแต่ถ้าคุณทำไม่ดีอ่ะ คุณทนฟ้าไม่ได้อ่ะ พี เอ็น แอล อาจจะติดลบ หรือนะคะหรือก็คือเท่าทุนเท่าทุนเราจะเทรดไปทำไมให้เสียค่าธรรมเนียมเหนื่อยเปล่าๆนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าอย่างเงี้ยอัตรา win rate มันแค่ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะคุณเทรดได้ถ้าคุณรับความเสี่ยงได้ ลุงจะอธิบายให้ฟังเข้าเทรดได้หากรับความเสี่ยงได้อัตรา win rate ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะในกรณีที่แบบนี้นะคะในกรณีที่แบบนี้นะคะอัตรา win rate จะอยู่ที่เจ็ดสิบนะคะคือคุณเทรดสิบครั้งแน่นอนอ่ะผิดแน่ๆสามครั้งนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าผิดสามครั้งเนี่ยเราต้อง ที พี ให้ได้เยอะที่สุดคุณต้องทนฟ้าให้ได้ระยะทางอ่ะมันวิ่ง มันวิ่งได้ไกลอ่ะเรามาดูอันต่อไปซิอ่ะ เห็นไหมอันนี้มันอยู่นอกกรอบอ่ะมันอยู่นอกกรอบดูซิมันมากกว่าสิบจุดสิบเอ่อสิบเหรียญไหม อ่ะสมมุติว่าลุงเอา หนึ่งพันห้าร้อย อย่างเงี้ยอ่ะนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ไหมอันนี้ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะอ่ะไปดูนะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ไหมอ่ะได้เห็นไหมคะอย่างน้อยๆ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้อ่ะโอเค อ่ะอันนี้นอกกรอบอันนี้อันนี้ยังไม่นอกนะอ่ะอันนี้นอกกรอบนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ไหมนะคะ อ่ะลองดูนะ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้ไหมเห็นไหมมันได้แท่งนี้ก็ได้แล้วนะคะแท่งนี้ได้แล้วนะคะอ่ะ สองพัน ได้ไหมอ่ะ สองพัน ได้ไหมนะคะ อ่ะ สองพัน จุดได้ไหม ได้นะคะเห็นไหมถ้าเป็นลุงลุงจะ ที พี สองพัน เอ้าแล้วไม่ถึง สองพัน อาจารย์ทำไงบังหน้าทุนเอาไว้นะคะอย่าให้มันขาดทุนคุณแล้วแต่คุณนะถ้าใครทนฟ้าไม่ได้ก็แล้วแต่นะคะแต่ว่าอย่าให้มันขาดทุนแล้วกันนะคะ การที่เข้านอกกรอบแบบเนี้ย มันช่วยลดความเสี่ยง ถ้าคุณมองผิดคุณจะคุณจะตีความว่าโอ้มันได้กำไรเยอะแต่จริงๆแล้วมันช่วยลดความเสี่ยงและระยะทางที่มันวิ่งไปแบบเนี้ย นะคะ มันจะย้อนกลับมากินทุนเราอ่ะมันค่อนข้างที่จะยากนะคะอย่างเงี้ยหลายคนถามว่าเนี่ยเสียโอกาสมากเลยทำไมอาจารย์ไม่ให้เข้าเทรดก็อย่างที่ลุงบอกอะค่ะ มันห้าสิบห้าสิบเราเทรดสิบครั้งเนี่ยจากที่ลุงเก็บสถิติอะ มันห้าครั้งมันได้ผลอีกห้าครั้งมันไม่ได้ผลไง ลุงก็เลยไม่เอามาเข้าเทรดลุงก็เลยไม่เอามาอยู่ในเงื่อนไขแต่ถ้าคุณรับได้อะค่ะคุณรับความเสี่ยงได้ ก็เทรดได้นะคะแต่ว่าในระบบเทรดของลุงอะลุงจะไม่ใช้เลยให้มันหลุดออกจากกรอบไปให้มากที่สุด นะคะ อ่ะโอเคเนาะพอจะเข้าใจเนาะว่าเหตุผลอะไรทำไมอาจารย์ถึงสร้างเงื่อนไขเยอะแยะมากมายในการเข้าเทรดนะคะ อ่ะคุณดูแล้วกันเนาะอ่ะไล่ไปดูแล้วกันอย่างเงี้ย อาจารย์มันไม่มีมันไม่มีอ่าอะไรนะมันไม่มีสัญญาณน่ะแต่ว่ามันอยู่นอกกรอบอะเทรดได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นลุงลุงจะไม่เทรดไงนะคะถ้าเป็นคุณคุณรับความเสี่ยงได้คุณก็เทรดนะคะคืออย่างนี้ จากที่เราเก็บสถิติมาทุกครั้งที่มันอยู่นอกกรอบแบบเนี้ย มันไม่ได้ลงทุกครั้งไงมันขึ้นแล้วมันลงปุ๊บเนี่ยมันทำท่าทีว่าจะลงสุดท้ายมันสะบัดขึ้นนะคะอืมเหตุการณ์มันเป็นแบบนี้ในอดีตแล้วหลายครั้งมากที่มันเป็นแบบนี้ลุงเก็บสถิติแล้ว มันมันสิบครั้งอ่ะมันผิดห้าถูกห้าลุงก็เลยไม่นำมาใช้นะคะถ้าคุณจะใช้คุณใช้ได้ แต่คุณต้องรับความเสี่ยงนะคะโอเคเนาะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจเนาะคือการเทรดให้เป็นระบบเนี่ยมันช่วยลดความเสี่ยงนะคะมันมันอาจจะไม่ได้ทำให้เรากำไรเยอะแต่ว่ามันช่วยลดความเสี่ยงนะคะอ่ะใครพอจะเข้าใจเนาะโอเคเนาะขอบคุณมากนะคะสำหรับคำถามเนาะ